ประเด็นแรกมีการประชุมของพรรคเพื่อไทยนะครับประจําวันเสาร์ที่24กจิกายนนะครับซึ่งเป็นการนัดประชุมรับพิเศษก่อนที่จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจในวันพรุ่งนี้25 26หรือ27นะครับซึ่งวันนี้ทางพรรคได้กําชับให้กับสมาชิกรวมถึงสสนะครับว่าให้ติดตามการอภิปรายรวมถึงพรรคก็ขอให้สสเนี่ย ได้มีการเข้าประชุมสภาในวันพรุ่งนี้แม้แต่จะมีการชุมนุมของกลุ่มองค์กรพิทักษ์สยามซึ่งบริหารพระรูปเนี่ยในใกล้กับสภานะครับก็ขอให้ทุกท่านอย่าวันไหวและก็ไปทําหน้าที่ในฐานะตัวแทชนประชาวไทยนะครับในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติซึ่งหลายฝ่ายเขากังวลว่าจะมีจะมีการอภิอภิปรายไม่ไว้วา,างใจพรุ่งนี้หรือไม่ซึ่งทางพรรคเพื่อไทยก็ยืนยันว่า เป็นหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติรวมถึงที่จะต้องมีการตรวจสอบรัฐบาลนะครับเพราะนั้นพรรคเพืเอ่อไทยที่เป็นพักแกนนรัฐบาลก็ต้องเป็นองค์ประชุมโดยให้สสพรุ่งนี้ได้เข้าสู่สภานะครับพร้อมกันเวลา8โมงครึ่งนะครับก็เดิมีกำหนดการเดินทางและกลำชับสสรวมทั้งผู้ติดตามเนี่ยที่ใครมีการพกอาวุธหรืออาจจะมีเจ้าหน้าที่นะครับขอให้งดการ พกอาวุธนะครับไม่ว่าจะเป็นลักษณะเป็นมีดหรือเป็นอาวุธปืนอะไรเงี้ยที่จะมีใบอนุญาตอะไรหรือไม่ก็ขออย่ามีการพกเพราะถือว่าจะมีทางสภาได้แจ้งว่าจะมีการตรวจรถของสสทุกคันรวมถึงรถของสมาชิกสภาุ้ทธนคาดอนนะครับเพื่อจะเป็นทาตัวให้เป็นยาเป็นแบบอย่างก็ขอให้อย่าได้ดําเนินการพกเอสลุขที่เป็นอันตรายนะครับเข้าสู่สภาก็พราะถือว่าจะมีการตรวจสอบ โดยเฉพาะการจะมีการตรวจละเอียดนะครับทั้งทั้งสอส,อสรวมทั้งผู้ติดตามรวมถึงเจ้าหน้าที่แม้แต่เจ้าหน้าที่ที่ติดตามตัวของฝ่ายบริหารนะครับก็ขอให้มีการลดเว้นด้วยนะครับก็คือแจ้งให้ทราบนะครับว่าถ้าเกิดมีการพกวีดพอกอะไรไปเนี่ยจะถูกตรวจแล้วก็จะมีปัญหาได้เรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องของการที่ทางเจ้าหน้าที่เองเนี่ยโดยเฉพาะ เมื่อมีการปิดกัน้นการจราจรเนี่ยก็ได้คำชับให้สสเนี่ยอย่านำรถไปที่สภานะครับให้ขอ,อนั่งรถประจำทางหรือการไปรับเป็นส่ของรถเนี่ยนะครับเพื่อความสะดวกของการทำงานของเจ้าหน้าที่สภารวมถึงสถานที่จอดรถเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอนะครับแล้วก็มีปัญหาได้ก็มีการจัดที่จอดรถไว้ด้านนอกสภานะครับก็กเ,ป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 เป็นการเป็นเป็นการแจ้งให้ทางสสได้ทราบนะครับ เรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องของให้ทางพักเองก็ได้แจ้งให้สสทราบถึงการอภิปรายในสาวันคือ2 5้ถึง27และลองมาติวันที่28นะครับในการประท้วงเนี่ยก็ขอให้ประท้วงอย่าลักษณะแบบพุ่มเฟือยและทำให้การประท้วงเนี่ยทำให้ประชาชนที่ชมการถ่ายทอดสดเนี่ยเกิดความน่าน่าเบื่อหรือเกิดความน่ารำคาญต่อการประท้วงนะครับที่ลักษณะประท้วงแบบ ลักษณะแบบฟุ่มเฟือยนะครับก็ขอให้การประท้วงหรือการชี้แจงของสสอยู่ในกรอบและให้ปล่อยหน้าที่การชี้แจงเป็นของทนายยกรักรวมทั้งรัฐมนตรีที่ถูกอภิปลายนะก็ขอให้ประท้วงน้อยที่สุดนะครับเพื่อให้ฝ่ายค้านได้ทําหน้าที่อยา่างเต็มที่ซึ่งเราเชื่อว่าเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนและประเทศชาตินะครับในการตรวจสอบของฝ่ายค้าน